สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า ทู โฟร์ ซิก ไฟว์ Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงรายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรียกว่าเข้าสู่สิ้นปีแล้วนะคะ เป็นคลิป สิบสอง คลิปสุดท้ายนะคะ ประจำปี หกห้า เลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าเดินทางมายาวไกลมากสำหรับช่องของอาจารย์นะคะ อาจารย์กิ่งฟ้าทำช่องมาประมาณร่วม เจ็ดแปด ปีแล้วนะคะ คือนานมากๆนะคะ แต่จริงๆมาเริ่มจริงจังประมาณ สี่ห้า ปีหลังนะคะ ในการตั้งใจทำคลิปให้กับทุกท่านนะคะ แล้วก็ อีกสักพักใหญ่จะได้ลงดวงรายปีนะคะ เป็นปี หกหก เป็นคลิปพิเศษที่อาจารย์ทำให้ขึ้นเกือบทุกปีเลยนะคะแต่ตอนนี้ดูดวงรายเดือนไปก่อนเนาะ อย่างเช่นเดิมนะคะ ขออนุญาตชี้แจงนะคะ ว่าอาจารย์ทำนายโดยภาพรวมคือกว้างมากๆ เรียกว่า general reading ฉะนั้นมีโอกาสที่จะตรงหรือไม่ตรงกับท่านใดเลยเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะ เพราะว่าคลิปเหล่านี้เนี่ยมันคือกว้างมากๆนะคะ แล้วก็คนมาดูหลากหลายคน แต่ขอให้คุณเก็บคลิปนี้เป็นกำลังใจอ่าแล้วก็อาจจะเป็นแนวทางที่ทำให้คุณระมัดระวังบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นอ่าเราระวังเอาไว้ก็ไม่เสียหลายอะไรนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอาจารย์เชื่อว่าคุณจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็อาจจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยจากคลิปนี้ไปนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านนะคะจะได้รับสิ่งดีๆ แล้วก็มีความสุขในการชมคลิปของอาจารย์อย่างเช่นเดิมนะคะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ อาจารย์คิดว่าเราไปรับฟังรับชมดวงรายเดือนของคุณกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เรามาดูดวงโดยภาพรวมกันเลยดีกว่าทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์แล้วก็เป็นอาจจะเปิดไพ่ Oracle ไทยเพิ่มแล้วแต่นะคะ แล้วแต่เห็นสมควรเนาะอ่ะตอนนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ราศีกุม ธันวาคม Divine Support Healing Knight of Cups The Empress The Chariot Two of Pentacles Seven of Wands Six of Pentacles Five of Cups Knight of Swords The World Eight of Wands Four of Cups and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น Page of Swords โอเค พลังงานอันดับแรกสิ่งที่อาจารย์เห็นราศีกุมเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณเองจะมีวาทศิลป์ที่ดีมากเลยนะ การเจรจาการพูดของคุณค่อนข้างที่จะดีเลิศประเสริฐศรีมากนะคะ มันเหมือนกับว่าพูดแล้วมีหลักการ มีหลักจิตวิทยาในการพูด หรือว่าช่วงนี้พูดอะไรก็ดูแบบเข้าหูคนไปหมดนะ ในทางที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงวาจาศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ฉะนั้น ถ้าคุณพูดสิ่งที่ไม่ดีของกับคนอื่น มันจะเข้าตัวเราเองได้นะคะ แต่ถ้าเราพูดสิ่งดีๆ สิ่งดีๆ มันก็จะดีสำหรับตัวทุกคนและตัวเราเองด้วยนะคะ คือพูดยังไงได้อย่างนั้นนะคะ ฉะนั้นระวังในเรื่องคำพูดคำเจรจาของคุณละกัน วาจาศักดิ์สิทธิ์ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ เป็นพลังงานที่ดี แต่ถ้าใช้ในทางที่ผิดในการที่แบบสมมตินะ ให้อันนี้ให้สมมติเฉยๆว่าไปสาปแช่ง ไปทำนู่นแบบอะไร ถึงแม้สมมติเขาจะไม่ดีกับเราอ่ะเขาเขาไม่ดีกับเราไม่ผิดฉันฉันจะสาปแช่ง แต่ถ้าเราไม่อยากไปเจอมันในชาตินี้ชาติไหนอยากตัดกรรมกันไม่ต้องไปพูดอะไรทั้งสิ้น อาจารย์บอกเสมอว่ากรรมเป็นของเฉพาะบุคคล มันเป็นเรื่องจริงไม่เป็นอื่นนะคะอ่าฉะนั้นเลยบอกใครทำยังไงได้อย่างนั้น ถ้าเราทำไม่ดีคนอื่นก็เป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเราทำดีอาจารย์เชื่อว่าสิ่งดีๆจะดึงดูดเข้ามาหาตัวเราเองไวด้วยเช่นเดียวกัน และพลังงานของคุณนะ เดือนนี้เป็นเดือนคำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง แล้วก็รวมถึง เอ่อถ้าเรายิ่งหมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆ อาจารย์เชื่อว่าสิ่งดีๆจะดึงเข้ามาหาตัวคุณไวกว่าปกติ เรียกว่าพลังงานด้านดีๆเข้ามาเยอะมาก แต่เดือนนี้มันอาจจะเป็นเดือนที่เรารู้สึกว่าอยากเดินทาง อาจจะรู้สึกว่าอยากเปิดโลกทัศน์ใหม่ อยากทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่าในลึกๆบางทีอาจจะรู้สึกเบื่อ หรือรู้สึกว่าต้องการที่จะรักษาบาดแผลอะไรบางอย่างในใจ หรือว่ารู้สึกว่าอยากที่จะพักผ่อนหย่อนใจ อยากทำอะไรใหม่ๆก็เป็นได้ มันก็จะมีอารมณ์ที่รู้สึกว่าอยากไปท่องโลกกว้าง หรือว่าอยากเปลี่ยนแปลง อยากทำอะไรใหม่ มันเป็นความคิดที่เราสามารถลงมือทำได้นะคะ แล้วก็รวมถึงมันมีการก้าวกระโดดในชีวิต หรืออาจจะแปลได้เหมือนกันว่ามีการทำอะไรใหม่ๆ เดินไปข้างหน้า ก้าวกระโดดไปข้างหน้า หรืออาจจะแปลว่าบางคนอาจจะมีการทำงานที่ใหม่ หรือว่าการทำงานของคุณอาจจะต้องติดต่อประสานงานกับคนเยอะ อ่า หรือว่าบางคนอาจจะต้องแบบ ใช้วาทศิลป์ใช้คำพูดเยอะกว่าปกติในในเดือนนี้เดือนธันวาคมนะคะ เอ่อ แล้วก็ เอ่อ ช่วงนี้อาจารย์มองว่าคุณอาจจะเจอความรักที่ดีเข้ามาก็ได้ ความรักในเชิงคำว่าเข้าใจกับครอบครัวมากขึ้นก็ได้ เข้าใจกับคนรอบข้างมากขึ้นก็ได้ หรือว่าอาจจะเจอความรักที่เรียกว่าเป็นความรักที่ มีความสุขหรือสุขใจหรือเจอคนที่ศีลเสมอกันก็เป็นได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะเจาะลึกให้อีกทีหนึ่งนะ แต่อันนี้ดูภาพรวมๆก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เรามาดูการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง The Strength อืม ดีจริงๆ Eight of Pentacles นะคะ The Death อืม uh, Knight of Pentacles Six of Swords โอเค Knight of Cups นะคะต้องบอกก่อนว่าในการทำงานของคุณค่อนข้างดีมาก คือมันเหมือนการทำงานของคุณ คุณสามารถที่จะชนะหรือก้าวข้ามขีดจังหวะขีดจำกัดของเราเองได้ มันเหมือนกับว่าเรามีความเข้มแข็งอดทนในการทำงาน หรือว่าเราเองอาจจะมีความตั้งใจทำอะไรบางอย่าง หรือมีความทะเยอทะยานมาก จนกระทั่งมีคนเล็งเห็นในศักยภาพของเรา หรือความตั้งใจของเรา หรือว่าความตั้งใจที่เราทำทำให้ผู้อื่นเห็นในสิ่งที่เราทำแล้วนะคะ อ่าแล้วก็รวมถึงคุณจะมีฝีมือในการทำจนกระทั่งอาจจะแปลได้เหมือนกันบางคนอาจจะลาลาออกจากงานประจำไปทำอาชีพเป็นธุรกิจส่วนตัวของตัวเราเองเป็นเจ้านายตัวเองหรือถ้าบางคนเป็นเจ้านายตัวเองอยู่แล้วอาจจะแปลได้เหมือนกันว่ามีการขยายกิจการมากขึ้นหรือใช้สื่อออนไลน์หรือว่าบางคนขยายไปถึงเมืองนอกเลยก็เป็นได้หรืออาจจะเป็นได้เหมือนกันว่าอาจจะมีการขยับขยายหรือการตลาดดีขึ้นอ่าแปลว่าการทำงานของคุณค่อนข้างไปได้ดีไปได้ฉลุยอะไรที่มันไม่ดีมันจะมีโอกาสที่จะพัดผ่านออกไปสิ่งดีๆมันมีโอกาสที่จะดึงดูดเข้ามาแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังมากๆก็คือเรื่องอารมณ์ของคุณ อารมณ์ของเรา <laughs> นะคะฉะนั้นอารมณ์ของเรามันจะสวิงมากนะคะสิ่งเหล่านี้ต้องปรับนะถ้าเรารู้ว่าอ๋อเป็นสิ่งที่มันไม่ดีเลยโหถ้าเราแบบบางทีสติหลุดสติขาดเออมันทำให้เราดูไม่ดีเลยแล้วก็มันทำให้ดูจากที่แบบสมมติเราไม่ได้ผิดกันเลยว่าดูเราผิดทันทีอะไรอย่างเงี้ยอ่าหรือว่าใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิตหรืออารมณ์ในการทำงานมันทำให้เสน่ห์ในการทำงานของเราลดน้อยถอยลงแล้วก็จะทำให้ความน่าเชื่อถือมันลดลงฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ต้องคุมสติให้ดีนะคะสิ่งเหล่านี้ก็คือแค่ปรับเท่านั้นเองแต่ถ้าเราบอกอ๋ออาจารย์คะหนูมีสติดีค่ะโอเคทุกอย่างอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าเรื่องงานมันอาจจะมีการถาโถมเข้ามาในเรื่องการทำงานแล้วเราเองอาจจะต้องบริหารจัดการในเรื่องเวลาและก็การวางแผนในเรื่องการทำงานให้ดีขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเองนะ แล้วก็ บางคนเนี่ยถ้าคิดจะลาออกไปทำงานที่ใหม่ทำได้หรือจะไปทำงานอะไรที่เป็นบริษัทข้ามชาติหรือทำงานที่ต่างประเทศก็ได้หรืออาจจะต้องทำงานอะไรที่อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องพวกสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลใช้สื่อออนไลน์สื่อโซเชียลให้เป็นประโยชน์มีโอกาสที่จะทำเงินได้ดีหรือมีโอกาสที่จะได้รับงานตรงจุดนั้นได้ดีมากๆเลยนะคะแต่โดยภาพรวมการงานของคุณเขาเรียกว่าสามารถที่จะจัดการได้อยู่หมัดสามารถจัดการได้หลายๆเรื่องมากๆนะคะแต่แค่ว่าอาจจะต้องจัดการแค่เรื่องอารมณ์ของตัวเราเองเท่านั้นเองนะคะคุณเป็นคนเก่งคนเป็นคนที่มีฝีมือมีมีโอกาสที่จะได้เลื่อนตำแหน่งหรือว่าอาจจะแปลว่าได้รับการชื่นชมจริงๆจากคนที่เป็นแบบหัวหน้างานเจ้านายอ่าหรือว่าเอ่อหรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่อ่าหรืออาจจะเป็นได้ว่าบางคนอาจจะทำธุรกิจส่วนตัวเนาะอาจจะแปลว่าได้รับการชื่นชมจากลูกค้าหรือว่าบริษัทของเราดำเนินด้วยความราบรื่นไปได้เรื่อยๆนะคะไม่ได้ถือว่ามีปัญหาอะไรใดๆแต่มันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างเหมือนมีการปรับเปลี่ยนมีการพัฒนาอยู่บ้างนะคะในเรื่องการทำงานถือว่าเอาตัวรอดได้ดีค่ะอืม ดีมากๆด้วยนะคะบอกเลยใครที่ยิ่งทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาการติดต่อประสานงานต่างๆหรือว่าพวกสื่อแนวออนไลน์หรือใช้ต่างพวกแนวต่างประเทศเทคโนโลยีความทันสมัยหรือเป็นอาชีพที่ไม่อยู่ติดกับที่หรือซื้อมาขายไปหรือเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องพวกเกษตรกรรมพืชสวนไร่นาอะไรที่เป็นออร์แกนิกต่างๆนะคะอ่าดีมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะโอเคถัดไปสำหรับ อ่าเรื่องการเรียน การเรียนเหมือนเป็นการรอคอยอะไรบางอย่างอยู่นะ หรือเป็นคำว่า choice หรืออาจจะแปลว่าเรียนต่อต่างประเทศได้ แต่มันเหมือนกับว่าเออมันอาจจะมีการ support มาจากใช้เรื่องเงินเรื่องทองในการอาจจะมีคน support เรื่องเงินเรื่องทองมาในเรื่องการเรียนให้กับเราคือครอบครัวเรา support หรือเรื่องการเรียนของคุณอะ ค่อนข้างไปได้ดีนะคะ แต่อาจจะต้องใช้เงินในการช่วยเหลือก็คืออาจจะต้องเรียนพิเศษเพิ่ม อาจจะต้องเสียเงินในการที่จะ ไปเรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะคะ เพื่อมาต่อยอดหรือว่าเพื่อมาทำให้สอบผ่านให้ได้นะคะ เหมือนจะบอกว่าใช้เงินในการแก้ไขปัญหาก็หนึ่งส่วนใช่ หรืออาจจะแปลว่าค่าใช้จ่ายในเรื่องค่าเล่าเรียนค่อนข้างเยอะในช่วงนี้นะคะ แต่โดยภาพรวมก็คือการเรียนของคุณเหมือนมันเป็นการรอคอย หรือว่ากำลังรอที่จะไปสอบ รอที่จะประกาศผลต่างๆ หรือว่าอาจจะแปลว่าอ่านหนังสือรอก็เป็นได้ หรือเรียนเรียนพิเศษเรียนเพิ่มเพื่อรอในการสอบต่างๆก็ได้ แต่จะบอกว่าคุณได้แรง support มาจากครอบครัวของคุณดีมากๆ มากๆเลยนะคะ โอเค เอ่อจะเรียนต่อต่างประเทศวางแผนดีๆแล้วไปเลยดีมากๆ เพราะว่าช่วงนี้ดวงขึ้นเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศต่างภาษามากๆนะคะสำหรับเออหรือเรียนเพิ่มเติมก็ได้นะด้านภาษาก็ดีนะอ่าหรือว่าเรียนเพิ่มในด้านอื่นก็ได้คือไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นด้านภาษาก็ได้นะอย่างอื่นก็ดีนะคะแต่แค่ว่าพลังงานมันขึ้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศก็ก็ยิ่งแบบโอทวีคูณดีขึ้นไปเท่านั้นเองนะคะสำหรับเรื่องการเงิน The Lovers ขึ้นมา Knight of Wands นะคะ Justice The Hierophant Ace of Pentacle เอ่อ Ace of Wands ขออภัยค่ะ แล้วก็ Eight of Swords การเงินของคุณน่ะ คือมันมีเข้ามาแหละ แต่ก็คือมันจะมีเหตุต้องใช้ออกไปเยอะ หรืออาจจะแปลว่า อาจจะมีคนมาเบียดเบียนเราเรื่องตังก็คือขอหยิบยืมตังหรือว่าอาจจะเบิกก่อนอะไรเงี้ย มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ หรืออาจจะมีเหตุต้องใช้จ่ายเงินออกไป คือหามาได้แต่จะมีเหตุต้องใช้ออกไปต่างๆนะคะ แต่อย่างที่อาจารย์บอกนะคะว่าถ้าเรามีสติอยู่เหนือดวงนะคะ เราก็จะรู้ได้ว่าโอ้เดือนธันวาฉันต้องใช้เงินเยอะแน่ๆเลย อาจจะแปลได้เหมือนกันนะ ใช้ไปกับเรื่องงานเลี้ยงสังสรรค์ได้ บางคนอาจจะมีการจับฉลากหรืออะไรเงี้ย คือสิ้นปีอะเนาะ หรือว่าไปเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ คือถ้าคุณใช้แล้วเกิดความสุข แล้วคุณก็ limit ตังค์ คือมีสติในการใช้ตังค์ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่มันมีเหตุต้องใช้ออกไปเยอะอยู่เหมือนกันในช่วงระยะเวลาเดือนธันวาคม หรือบางท่านอาจจะแปลว่าไปให้กับคนรัก คนรักสามารถเป็นบุตรบริวาร หรือว่า แฟนคู่รักอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลย อาจจะใช้เงินไปกับเรื่องการเปย์สิ่งเหล่านี้เยอะก็ได้นะคะ หรือเปย์ไปกับเรื่องคำว่าความสวยความงามของเรา เข้าคลินิกศัลยกรรมอะไรก็ว่ากันไป หรือเสียไปกับเรื่องค่าเล่าเรียนนะคะ ถ้าในกรณีบางคนมีคดีความ อันนี้คือสำหรับบางคนที่มีคดีความอยู่แล้ว ขึ้นลงขึ้นศาลช่วงนี้จะหมดเงินไปกับตรงเนี้ยค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะคะ แต่โดยภาพรวมถามว่าเดือดร้อนเรื่องการเงินไหม มันอยู่ที่การ limit ตังของเราอยู่ที่การใช้ตังของเรา แต่ถ้าเราทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำเจรจาเงินจะเข้ามาสะพัดมากขึ้นกว่าเดิม จริงๆพลังงานมันขึ้นคำว่าเรามีพอที่จะแบ่งไปทำบุญทำทานด้วยซ้ำไป มีพอที่จะแบ่งปันผู้อื่นนะคะ แต่แค่ว่า ไพ่ก็ขึ้นว่ามีมาเยอะแต่ก็ใช้ไปไปในระดับพอสมควรเลยอ่ะอ่าหรือว่าพอมีเข้ามาแล้วบางทีบางครั้งต้องมีเหตุใช้อยู่อยู่เรื่อยๆอยู่ล่ำไปตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันจะเป็นอารมณ์นี้ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้สวดพระคาถาเงินล้านเป็นการเสริมย้ำนะว่าเสริมบททั่วไปก็ต้องสวดพระคาถาเงินล้านอาจารย์แปะไว้ด้านล่างเป็นเสียงของกิ่งฟ้าสวดเองแต่เป็นของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงแล้วก็หลวงพ่อปานวัดวังลำโคเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าผสมกับพระคาถาเงินล้านนะคะอ่าก็ไปสวดนะคะแล้วอาจารย์ในคลิปนั้นมันจะมีทั้งอ่าหนึ่งร้อยแปดจบและเก้าจบนะคะใต้ description หรือว่าทั้ง description หรืออันที่อาจารย์ปักหมุดตัวเองเอาไว้ตรงคอมเมนต์นะคะจะมีวิธีการสวด ยังไงให้พระคาถาเงินล้านเห็นผลกับเราอาจารย์สวดมาร่วมสิบกว่าปีแล้วนะคะแต่ห้ามสวดแล้วโลภอ่าคาถาเงินล้านใช่ค่ะจะสวดยังไงไม่ให้ไม่ให้โลภค่ะก็พูดถึงพระคาถาก็ได้เงินล้านไงก็ต้องคิดถึงเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์สิสวดให้เป็นสมาธิแล้วจะเกิดผลแต่ถ้าเราสวดแล้วโลภจะไม่เห็นผลนะคะ สวดเป็นสมาธิทุกๆวันไม่ใช่แค่วันสองวันแล้วเลิกสวดนะคะสิ่งเหล่านี้มันต้องทำต่อเนื่องสามเดือนหกเดือนหรือตลอดทั้งชีวิตแบบที่อาจารย์ทำมันอาจจะมีอู้บ้างค่ะอาจารย์ยอมรับไม่ใช่ว่าอุ้ยเราบางทีเราต้องสวดทุกวันบางทีลืมบ้างอู้บ้างอะไรเงี้ยมันมีบ้างแต่สุดท้ายเราถ้าในช่วงแรกๆที่เราเพิ่งเริ่มสวดอย่างน้อยต้องสวดแบบติดต่อกันหนึ่งเดือนเป็นต้นไปโดยที่ไม่ขาดเว้นจะดีสำหรับตัวเราคือไม่ใช่ถ้าเป็นไปได้วันละหนึ่งร้อยแปดจบถ้าทำไหวนะถ้าทำไม่ไหวก็อย่างน้อยเก้าจบและไม่จำกัดจบไม่จำกัดจบนะแต่อย่างน้อยเริ่มเก้าจบก่อนนะคะสวดไปเรื่อยๆว่างเมื่อไหร่รู้สึกว่าเครียดเมื่อไหร่หรืออะไรรู้สึกว่าต้องการสมาธิสวดพระคาถาเงินล้านตัดเลยตัดอารมณ์ที่มันเป็นความเครียดเลยนะโมสามจบสัมปจิชามินาสังเสมไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็วิธีการสวดไม่ใช่แค่สวดอย่างเดียวไปดูสิ่งที่อาจารย์ได้เขียนเอาไว้อันนี้อาจารย์กับพระอาจารย์ของกิ่งฟ้านะคะก็คือเป็นการเรียบเรียงให้กับทุกท่านเป็นการแชร์บุญอย่างที่แท้ทรูนะคะเพราะว่าอาจารย์ตัวตัวกิ่งฟ้าเองทำแล้วเห็นผลมาสิบกว่าปีไม่นั้นไม่สวดต่อขนาดนี้ดีนะคะแล้วก็เกิดสมาธิได้ดีมากๆเลยฉะนั้นไปสวดได้เลยนะคะเป็นการที่จะเสริมในเรื่องการเงินของเรานะคะโอเคถัดไป ต่อเนื่องนะคะเรามาดูกันในเรื่องความรักคนโสดสนิทเป็นยังไงบ้าง คนโสดสนิทอาจารย์ถึงบอกแต่ต้นมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาแต่คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติเป็นคนต่างที่ต่างถิ่นหรือเป็นคนที่คุณเคยรู้จักได้กลับมารู้จักกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีตำหนินะคะเข้ามาในชีวิตของเราก็เป็นได้นะคะแต่จริงๆอ่ะมีแนวโน้มสูงที่จะเป็นคนที่เป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่ามีความแตกต่างกันแต่มีความลงตัวกันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณค่อนข้างสูงมากๆเลยนะคะอาจจะเป็นคนที่แบบเอ่อมีเวมีสไตล์เดียวมีความคิดที่คล้ายๆกับเราทัศนคติที่คล้ายกับเราหรือบางคนอาจจะแปลว่าคนอกหักสองคนมาเจอกันก็อาจจะลงตัวก็ได้ <laughs> เป็นได้หมดเลยคือมันเป็นพลังงานของคำว่า เจอจากการที่มีคนแนะนำให้รู้จัก ถามว่าสื่อออนไลน์ได้ไหมก็อาจจะได้ แต่ขอให้คุณดูคนดีๆแล้วกัน ไม่ใช่ว่าคนในสื่อออนไลน์จะไว้ใจได้ทุกคนเนาะ ไม่ใช่แม้กระทั่งคนเจอตัวก็ใช่ว่าไว้ใจได้ ดูดีๆแล้วกัน แต่พลังงานน่ะขึ้นว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าเจอจากการทำงานนะคะ หรือว่าสื่อออนไลน์เป็นประมาณนี้นะคะ แต่มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาค่อนข้างสูงมากเลย อาจจะเรียกว่าคุยแล้วถูกคอ แต่จะได้สานต่อไหมอีกเรื่องนึง เพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่ามีคนเข้ามาสูงมากๆนะคะ มี มีโอกาส อ่ะ เอาเป็นว่าขอเป็นคำว่ามีโอกาสได้แฟนละกัน นี่นะคะ ประมาณนี้ สำหรับคนโสดที่สถานะคลุมเครือ อ่า จะชัดเจนขึ้นไหมล่ะ พลังงานก็ขึ้นคำว่ามันอยู่ใน ใน friend zone อยู่ ยังไม่เป็น fan zone เพราะพลังงานยังขึ้นความพยายามกันอยู่นะคะ หรือว่าเนี่ยมามาหายหายมันเป็นคำว่ายังไม่อยากยึดติดกับใคร ไม่ตัวเราหรือตัวเขาหรือทั้งสองคุณ คุณทั้งสองคนแหละ มันเหมือนกับว่าคุยกันไปแต่ไม่ให้สถานะ แล้วก็ยังไม่มีสถานะที่แท้จริงมันก็เลยเป็นคำว่าคลุมเครือไม่ชัดเจน แล้วก็ต่างคนต่างก็ยังไม่ยอมพูด หรือว่าอาจจะแปลว่ายังไม่อยากยึดติดนะคะ เป็นลักษณะนี้เลยนะ อ่า ถัดไปนะคะ สำหรับคนที่มีแฟน หรือว่าคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้าง คนที่มีแฟนนะคะ เอ่อ คนที่มีแฟนแค่ระมัดระวังเรื่องการสื่อสารผิดพลาดนะคะ คำพูดคำเจรจาสื่อสารผิดพลาด แต่คุณทั้งสองคนเดี๋ยว เดี๋ยวก็จะเข้าใจกันเองค่ะ มันอาจจะเป็นแค่การสื่อสารผิดพลาดหรือบางทีบางครั้งคุณต้องติดต่อกันบ่อยๆบ้างในกรณีบางคนอยู่ไกลกัน แต่ถ้าอยู่ใกล้กัน เอ่อ ช่วงนี้ก็เลยระมัดระวังเรื่องคำพูดเท่านั้นเอง คือคิดก่อนพูดละกันจะได้ไม่มีปัญหาตามมานอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ไปได้เรื่อยๆนะคะ บางท่านนะ ถ้าเป็นแฟนกัน ถ้าอยากจะมีบุตรมีลูก หรือรับน้องหมาน้องแมวมาก็มีโอกาสที่จะได้หรือมีบุตรมีลูกได้นะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วค่อนข้างดีมากๆ รักกันดีมากๆ อาจจะมีโอกาสที่จะแบบไปเที่ยว ไปเที่ยวเป็นในครอบครัวกัน หรือบางท่านอาจจะแบบมีบุตรมีลูกก็มีโอกาสสูงด้วยเช่นเดียวกัน คือเอาเป็นว่าคนที่แต่งงานดีมาก ดีมากๆ ไพ่ขึ้นคู่แท้นะคะ สำหรับในเรื่องสุขภาพ สุขภาพระวังในเรื่องคำว่าปวดตา ตาแห้ง ปวดขมับเบ้าตา ปวดศีรษะ หรืออาจจะเป็นอาการเหมือนแบบว่า เหมือนเรารู้สึกเหนื่อย อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นเหมือน โอเวอร์โหลด หรือทำอะไรที่มันเกินตัวเกินไปแล้วปวดหลังปวดคอบ่าไหล่ มันจะมาหมดเลยนะคะ ระวังปวดหัวปวดศีรษะคอบ่าไหล่ ปวดกล้ามเนื้ออะไรเงี้ย เป็นโรคทั่วๆไปที่มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ก็ระมัดระวังนิดนึงละกันเนาะ อ่า ส่วนเรื่องการทำบุญอาจารย์จะบอกเสมอว่าพ่อแม่บุปการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้น อาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามันมีมุม dark มีมุมสว่างนะคะ มันมีสองมุมมอง อ่า แต่อาจารย์ก็จะบอกเสมอว่าบางคนอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์หรือใครก็ตามแต่ที่ดีกับเราก็ดีกับพวกเขาให้มากที่สุดละกันเท่าที่เรารู้สึกไหว อาจารย์ไม่ได้บังคับว่าอุ้ยคุณจะต้องแบบอุ้ยดีเลิศประเสริฐศรีแต่สิ่งเหล่านี้มันอยู่ที่แต่ละบุคคลแล้วก็อยู่ที่เรารู้สึกว่าเราทำไหวแค่ไหนนะคะ ส่วนอ่ะบางคนอาจจะมีแบบมุม dark อ่ะนะคะ อาจารย์ก็เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันแต่ละคนมีไม่เหมือนกันในเวของแต่ละคน ฉะนั้นกตัญญูเท่าที่เราไหวเป็นคำประโยคที่ติดติดปากของอาจารย์เลยนะคะว่ากตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหว สิ่งเหล่านี้อาจารย์ก็เชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลเป็นของของตนนะคะ แต่ขอให้คุณไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนและตัวเราเองเดือดร้อนเป็นพอ ถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีไพ่ขึ้นต้องมีสมาธิส่วนมากนะเอาจริงๆ การนั่งสมาธิและแผ่เมตตาก็ถือว่าเป็นบุญกุศลที่สูงมากๆที่คน ที่คนทั่วๆไปมองว่ามันทำยากนะคะ แต่บางคนอาจจะทำแบบเขาเรียกว่าติดเป็นนิสัยอยู่แล้วเรื่องการทำทำสมาธิอ่ะอาจารย์ดีใจด้วยว่าทำต่อไปเลย เพราะว่าการทำบุญของคุณน่ะไม่ต้องไม่ต้องใช้เงินอะไรมากมายเลย คือการนั่งสมาธิหรือไปไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะถือศีลอะไรก็ว่ากันไปสามารถทำได้หรือว่าทานมังสวิรัตินะคะ ทุกๆวันพระนะคะ จะยิ่งดีวันพระมีสี่วันต่อเดือน และถ้าจะทานวันเกิดด้วยก็ดี อย่างเช่นคุณเกิดวันจันทร์ก็ทานวันจันทร์ด้วยเกิดวันศุกร์ทานวันศุกร์ด้วย แต่เน้นวันพระก่อนนะคะะทานเป็นมังสวิรัติหรือทานเจเลยก็ได้แล้วแต่คุณนะคะ แล้วไพ่ก็คือน่าจะทำให้คุณตัวคุณเองอะสบายใจแล้วก็สุขสบายใจมากๆ สุขกายสบายใจอะต้องบอกนี้เลย เพราะนี่คำว่าสุขสบายเป็นผู้หญิงที่แบบนั่งสบายๆชิลๆเลย ฉะนั้นถ้าเพียงแค่เราทำทำโดยการนั่งสมาธิหรือการสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะไว้ด้านล่างแล้วนะคะ แล้วก็เสริมพระคาถาเงินล้านเพื่อเสริมเงินของคุณเนี่ย มันก็จะช่วยได้พระคาถาเงินล้านก็สามารถที่จะขจัดศัตรูหมู่มารในใจของเราหรือศัตรูหมู่มารคนที่คิดไม่ดีกับเรา และรวมถึง ขจัดในเรื่องคำว่าการคิดลบได้ด้วย มันสามารถที่จะสร้างเสริมสมาธิให้กับเราได้ด้วยนะคะ ส่วนอื่นนะคะ อาจารย์ก็มองว่าถ้าจะทำบุญกับอะไรทำได้เลย ไม่จำกัดความทำได้ทุกชนิดที่เรารู้สึกว่าอยากที่จะทำไม่ฝืนใจตัวเอง แต่ขอให้เพียงคำว่านั่งสมาธิเพิ่ม ในกรณีบางท่านไม่สะดวกในการสวดมนต์นั่งสมาธิหรือรู้สึกว่าอู้ฉันไม่สามารถทำได้เลยจริงๆค่ะอาจารย์อืม ทำแบบนี้นะคะ ก็คือ เราเองก็ อ่าเป็นการวาดรูปวาดเขียนก็ได้ ฟังเพลงแบบสมาธิก็ได้ ถัก knitting ทำงานฝีมืออยู่กับธรรมชาติ social detox บ้าง ไปอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับน้องหมาน้องแมวปลูกผักปลูกต้นไม้เอ่อหากิจกรรมทำร้องเพลงเล่นดนตรีอะไรก็ได้ค่ะ ออกกำลังกายยังได้เลย เล่นโยคะยิ่งดีเลยเนาะ อะไรที่มันเกิดสมาธิแล้วทำให้เราแบบมีจิตใจที่ผ่องใสผ่องแผ้วมากขึ้น แล้วก็มีความสุขที่จะทำตรงนั้น เหมือนเวลาเราเหนื่อยจากงานทำงานหรือเรียนหรือการหาตังค์ของเราเนี่ยบางทีอาจจะเกิดอาการเครียด อ่ะก็ดีท็อกมันออกไปอ่ะไปหากิจกรรมทำให้เกิด ความสุขหลั่งสารความสุขให้กับชีวิตของเราจะดีที่สุดนะคะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะคะ ก็ถือว่าพลังงานของคุณในภาพรวมอาจารย์ได้ทำนายไปหมดแล้วนะคะ ขอให้คุณและครอบครัวของคุณมีความสุขมีความเจริญมากๆนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างได้นะคะ หรือเพียงกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ